สวัสดีค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะที่เป็นคริสเตียนแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการทรงสร้าง แต่ก็จำไม่ได้สักที เด็กๆก็เรียนมาแล้วโตมาจำไม่ได้สักที วันนี้มีกิจกรรมที่ทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นค่ะ ว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกหกวันนี้พระองค์แต่ละวันสร้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยค่ะ เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ พับครึ่งนะคะ จากนั้นพับอีกทบหนึ่งค่ะ และก็พับครึ่งในด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย ออกมานะคะเราจะได้ทั้งหมด แปด ช่องด้วยกันนะคะ เก็บไว้หนึ่งช่องล่างนะคะ จะเหลือทั้งหมดแบบนี้เลย จากนั้นเราก็เขียนวันได้เลยค่ะ วันที่หนึ่ง สอง สาม ตามนี้นะคะ สี่ ห้า หก อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ วันที่หนึ่งก็ทำการขีดแบบนี้เลยค่ะ กับวันที่สี่เราจะเขียนเหมือนกันเลยนะคะ และเราก็ระบายเลยค่ะ ระบายออกมานะคะ วันที่หนึ่งเราทราบใช่ไหมคะว่าเป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างความสว่างออกจากความมืดค่ะ และวันที่สี่ก็เช่นกัน ระบายให้เหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นเข้าสู่วันที่สองกับวันที่ห้านะคะ วันที่สองก็ลากเหมือนกันเลยนะคะ แต่เราจะใช้เป็นสีฟ้าค่ะ เนื่องจากพระเจ้าทรงทำให้เกิดน้ำใช่ไหมคะ อ่า ระบายมาเลยค่ะ วันที่ห้าก็เช่นเดียวกันค่ะ และต่อไปนะคะเป็นวันที่สามและวันที่หกนะคะ เราจะวาดคล้ายๆกันเลย แต่เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นน้ำใช่ไหมคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นพื้นดินนะคะ เราใช้สีเขียวนะคะ อ่า จากนั้นก็มีต้นไม้ด้วย ใช่เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูวันที่หนึ่งกับวันที่สี่นะคะ อย่างที่บอกเนาะ มันเหมือนกันใช่ไหมคะ เพิ่มเติมวันที่สี่ให้เราใส่ดวงอาทิตย์ แล้วก็ดวงจันทร์ ดวงดาวนะคะ ในส่วนของวันที่สองกับวันที่ห้านะคะ เพิ่มขึ้นมาก็คือ ปลาในน้ำนะคะ แล้วก็นกบนอากาศค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ วันที่สามกับวันที่หกนะคะ รู้เลยใช่ไหมคะ วันที่หกพระเจ้าก็ทรงสร้างสัตว์นะคะ และก็มนุษย์ค่ะ เอาเป็นช้างก่อนละกันนะคะ <laughs> ใครวาดสวยๆนะคะ ก็วาดแล้วก็ระบายสีให้น่ารักได้นะคะ มนุษย์ด้วยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ และวันที่เจ็ดนะคะ พระเจ้าก็ทรงพักผ่อนจากการงานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นเนาะว่าแต่ละวันพระเจ้าสร้างอะไรบ้างนะคะ โดยใช้หลักการนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ